งานเข้าแล้ว สกัน มาเข้ามาเข้ามามาไม่ไหวแล้ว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  เฮ้ยทะลุว่ะ ล่วงเลย ล่วงไปเอ้าทะลุสองพอดี คลิปเล่น M200 สีขาวแบบตัวดั้งเดิมนะครับตอนแรกว่าจะทำตัวดั้งเดิมแล้วแต่ก็แบบยังไงอะอยากเล่นตัว2ดาวบ้างอยากเล่นตัว ID 2ดาวบ้างเพราะว่าบางคนเริ่มถามหาแล้วพี่ทำไมไม่เล่นตัว2ดาวไม่เล่นตัวหลักพี่เลย โอเคคลิปนี้ก็จะมาเล่นตัวนี้แล้วกันที่ผมไม่ค่อยเล่น2ดาวเพราะว่า2ดาวผมมันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะครับแต่ ID หลักของผมเนี่ยมันไม่มีบาเลทาวอนไงก็เลยต้องไปเล่น ID นู้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะมาโชว์ความเป็นไก่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไก่2ดาวตัวนี้จะยิงได้ดีแค่ไหนหรือจะยิงกระแพงอย่างเดียวไปรับชมกันครับผม มารอบที่แล้วเล่นบาเลตรอบนี้ขอ M200 สักหน่อยแล้วกันเอ้าหัวแม่ง นึกว่ากูยิงหัวเขาแตก งงเลยตอนแรกก็นึกว่าแบบยิงหัวไม่แตกโอ้ยมาถึงยิงไม่โดนเลย ตายแล้ว <laughs> รอบนี้ก็เป็นไก่ไปก่อนละกัน คลิปนี้ก็เป็นไก่ไปก่อนละกัน อ้าวกระสุนกูหมดตั้งนานแล้วนี่ว่าตายแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยแตก เฮ้ยโอ้โห แหมเล่นตรงนี้มุมเดียวกันหมดเลยพี่ เล่นตรงนี้กัน จะเล่นมุมเดียวกันแบบนี้ไม่ได้ ชิบหาย งานเข้าแล้ว สกัน มาเข้ามาเข้ามามาไม่ไหวแล้ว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  เฮ้ยทะลุว่ะเฮ้ย ดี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  อ๋อเต็มเต็มเลย ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามยิงกันแบบไม่เกรงใจยิงกันแบบไม่เกรงใจเลย ไม่เกรงใจ M200 ของผมเลยโอ้โหบาเลตนะครับผม อย่างเยอะเลยมันเยอะจังวะ โดนอย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย แตก นะครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย ตายยังตรงนี้ เฮ้ยไปกดโดนปุ่มตัวทีพอดีเลยเมื่อกี้กูเกือบตายแล้วนะ เกือบได้ตายห่าแล้ว ว่าจะทีมเรานำนี่ว่า โอ้โหเยอะชิบหายมาเลยอย่างเยอะ ล่วงเลย ล่วงไปเอ้าทะลุสองพอดี โอ้โหพี่ไม่น่าช็อตหรอกเอาเล่นมุมเดียวกันอีกตายตายอ่ะแก้ให้แล้วกัน แก้ให้แล้วกัน โอ้มองไม่เห็นเลยกู <laughs> แม่งมองไม่เห็นเลย เรียบร้อยครับเพื่อนกูล่วงไปแล้ว โอ้โหยิงทะลุสายควัน พี่จะเทพไปไหนบาเลตพี่ก็ยิงรัวผมก็แย่แล้ว โอ้โหเยอะชิบหาย <laughs> เยอะชิบหาย เสียงบาเลตแบบตุ้มตั้ม ตุ้มตั้มเหลือเกิน โอ้โห กูหันซ้ายมาบาเลตยืนซ่องกูเลย โอ้ ย รอบนี้อาจจะเล่นสไนแบบไม่เหมือนตอนที่เล่นบาเลตนะเพราะบาเลตมันโหดไงบาเลตมันเทพเกินนะแบบมันเปลี่ยนจากไก่อย่างผมไม่เป็นเทพได้บาเลตแต่คลิปนี้คือสไน M200 ต้องใช้ฝีมือล้วนๆซึ่งก็อย่างที่เห็นครับไม่เทพเหมือนตอนเล่นบาเลต <laughs> ไก่เหลือเกินมาเร็วโอ้โหเกมเพิ่งเริ่มเลยโอ้โหเกมเพิ่งเริ่มทีมกูก็เพิ่งล้มเลยนะครับเกมเพิ่งเริ่มทีมก็เพิ่งล้มเลย ไปไหนดีวะ <laughs> ยิงเสร็จแล้วสไนเขาไปเล่นกันตรงไหนต่อวะ เขาต้องมาซุ่มตรงนี้ไหม เขาดันแบบผมไหม หรือเขาไม่ทำกันแบบนี้ โอ้โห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  L มังกรรัวมาก ขึ้นมายึดบ้านเขาก่อน ตอนนี้โอกาสดีมากเพราะว่าคนยังไม่ค่อยเข้าเกมมาไง คนยังไม่เข้าห้องมาเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตัวกระพริบเลยโอ้โหโอ้โห FC ตาครับก็มาครับจังหวะนี้ โอ้โหสไน L มันอยู่ตรงไหนโอ้มันอยู่ข้างล่างนี่เองโห แหม ต้นเกมมันอย่างเท่เลยตอนนี้กูยังไก่เลย เฮ้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว เย็นๆตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรนมาก ลุกลี้ลุกลน ลุกลี้ลุกลนล็อกแรกเหลือเกิน ระวังต้องระวังแล้ว ปาแก๊สปิดตรงนี้แล้วกัน รอส่องตัวบนสิตัวบนไม่โผล่มาเลยนะ โอ้ยสไนมันใช่ทางของพี่เหรอครับ <laughs> มันก็ไม่ใช่อะแต่ก็ไม่อยากให้คนดูเบื่อก็เลยมาเล่นปืนอื่นบ้างนอกจากลูกซอง นะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยตอบเขา เพราะตอนนี้ในเกมกำลังตึง ชิบหาย ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เบลเล่แดง ที่ช่วยยิงที่ช่วยยืนอยู่ด้วยไม่งั้นเขาคงจะ ยังไงอะเขาก็คงจะยิงผมง่ายกว่านี้ โอ้ย สุดยอดดูดิผมโดนยิง21 คิวตอนนี้ไม่มีความหมายเลย
Yeah.
อืม อือหือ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  อือหือ โอ้โหโดนอีกแล้ว <laughs> น้องมายาจัดกูอย่างเดียวเลย เฮ้ย บ้า มันเกือบโดนเหลาแล้ว โอ้โหกู เยอะเหลือเกินตอนนี้ดูดิไม่รู้จะยิงใครดี ให้ตายเถอะ กูนี่เละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะเลยฮะตานี้โอ้โหโดนอย่างเดียวเลยโยกย้ายใส่สะโพก โอเคปล่อยเพื่อนเล่นไปแล้วกัน เห็นเพื่อนเล่นมุมเดียวกันก็ไม่อยากเล่นด้วยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไปขวางทางเพื่อนไง นี่ Double kill อุ้ยระเบิดน้อยหนาลอยมาว่ะ แก๊สไป จะเอเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนบ้านเราเข้าเอ้ยเพื่อน กูจะตายแล้วเนี่ยเอ้ยกูตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหเยอะเหลือเกิน เฮ้ยบ้านเราโดนขนาดนี้เชียวเหรอ เฮ้ย บ้านเราโดนแล้วโดนอีก เพื่อนเราดันกันออกไปไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห เอาหน่อยดิตาเอา แล้วทำไมพวกพี่ไม่เอากันเองล่ะ พี่ไม่ยิงกันเองล่ะครับพี่ไม่ยิงกันเองล่ะครับ เอาหน่อยดิตาว่ะ โอ้โห เหมือนทุกคนกำลังจะฝากความหวังไว้ที่เราหรือเปล่าคนทุกคนก็บ้าแล้วแค่คนเดียวเอง <laughs> ผมรู้ว่าคนดูก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับการเล่นของผมใช่ปะล่ะ นะตอนนี้ผมกำลังเป็นไก่ จากห้องที่แล้วมานี่ผมก็ ยังเป็นไก่อยู่เหมือนเดิมครับ โอ้โหระเบิดกูยิงไม่โดนเลยไหม มาเอาหน่อยดิตะวะ ต้องจัดนะเขาหน่อยละ มา ต้องมาละกูต้องมาละ อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยกูออกจากบ้านมานี่คือแบบ เลือดเหลือ39อย่างไว นะ ต้องมาแล้วกูต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วกูต้องมาแล้ว เฮ้ยแตกครับผมกูแตกกูตายอย่างว่องไว โอ้โห กี่นัดวะน่ะกูแตกอย่างไวบุ๊บบุ๊บบุ๊บ ไม่มีทางกูทีไม่ชนะได้แน่นอน โอ้โหจากไหนวะเนี่ยเยอะมาก ฝั่งเขานี่โหทีมเขานี่เยอะมากอ่ะ <laughs> เฮ้ยทีมเราไปไหนมันวะ <laughs> โอ้ พี่ต้องช่วยผมแล้ว โอ้โห ตาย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  ตายตายแล้ว ตายแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมแพ้ไปตามระบบโอเคผมขออนุญาตหยุดความเป็นไก่ไว้ก่อนละกันนะครับและคลิปหน้าจะมาเป็นไก่ในรูปแบบไหนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม